สวัสดีนะครับ ปอแก้วขนมไข่สวัสดีนะครับผม ว้าว พี่ไก่นะครับผมจากจังหวัดลำปางนะครับผมท่านผู้ชมก็
ค่ะ
จากนี้ไปนะครับอำเภอเมืองใช่ไหมครับพี่
อำเภอเมืองค่ะ
จังหวัดลำปางที่อำเภอเมืองก็จะมีขนมไข่หน้ายิ้มแบบนี้ขายแล้วนะครับ แต่ว่าพี่ไก่มาเรียนวันนี้ก็เดี๋ยวคงขออนุญาตทำป้ายก่อนสักพักก่อน
<laughs> ครึ่งปี
เดี๋ยวดูฝีมือพี่ไก่ อันนี้ขนมไข่แต่ไม่ใช่หน้ายิ้มนะอันนี้เป็นหน้าอะไรนะ
หน้าอะไรมองบน
หน้ามองบท
หน้ามองบนนะ
นี่สวยมาก
หน้ามองบน หน้ามองบนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมองบนยังไงเหมือนกัน
เชฟเขายังงงอยู่ ไม่ว่าเป็นหน้าอะไร
ใครเป็นคนบอกให้เอาหน้านี้คะเนี่ย
เขาประชุมกัน
เขาประชุมกัน
พี่ไก่พี่น้องเขาประชุมกันกี่คนนะพี่
สามคนคนใหญ่อีกคนหนึ่ง
3 คน แปลกดีก็สวยดีนะสวยดีนะสวยดีนะครับท่านผู้ชมก็หน้ามองบนนะครับผมก็เดี๋ยวพี่ไก่
มันไม่ค่อยชัดอะแบบ
จะไปขายอยู่ที่จังหวัดลำปางนะครับผม
ขอชุดมันไม่ชัดอะมันเบลอ ค่ะ อ่า ได้ค่ะ ได้ค่ะ 6 7 6 7 8ค่ะ แปด6 เปิดค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไก่ก็จะไปขายอยู่ที่ลำปางนะครับท่านผู้ชมนะ
โอเค
สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม
ได้สวยแล้ว
นี่สวยมากขนมสวยมากเห็นไหม
เหมือนตัวอะไรเราก็ยังจำชื่อไม่ได้ใช่ไหม
มองบน
<laughs> เหมือนตัวอะไร
ใหญ่
คนจะขายก็ยังจำชื่อไม่ได้ คนสอนก็ยังงงอยู่ว่าไอ้หน้าอะไรวะเนี่ย เป็นหน้าใหม่นะครับคือมันมีหลายหน้าที่เข้ามาใหม่ หลายหน้าเลยนะครับตอนนี้ท่านใดที่แบบว่าเรียนแล้วสนใจหน้าแบบไหนก็ สอบถามได้นะสอบถามได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถ่ายทอดสด โปรโมทนะครับให้พี่ไก่สักนิดนึงนะครับว่าพี่ไก่เนี่ยขายอยู่ที่ไหนนะครับผมอยู่ตรงไหนของลำปางอะไรเงี้ยนะครับอยู่ใกล้อะไรบ้างนะจะได้แบบว่า มันเป็นหน้าบ้านของพี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นหน้าหมา
น่า เห็นไหมหน้าบ้านของพี่ไก่เลยเดี๋ยวจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อันนี้ขอแบบไม่มีไส้นะคะเดี๋ยวจะมาใส่ไส้เนยข้างนอกนะ
ค่ะได้
เอาใส่ไส้ข้างนอกใช่ไหมโอเค
ได้จ้า
นี่ มองบนนะคะ
หน้ามองบน
หน้ามองบน
มาเขี่ยออกก่อน
มันมีหน้ามองต่ำ <laughs> มีไหมไม่มีใช่ไหม
มองต่ำใช่ไหม ไม่มีค่ะ
<laughs>
พูดคุยสอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูการหยอดกัน
ไปมาเริ่มทำคล่องนะพี่ไก่นะ
ใช่ เดี๋ยวพอกลับไปบ้านก็ลืมใหม่
<laughs> จากรอบแรกที่ทำกับรอบหลังๆเนี่ยสวยขึ้นเยอะ ขนมสวย ก็จะมีแพ็กเกจหลายแบบหลายขนาดนะครับท่านผู้ชมก็ขึ้นอยู่กับว่า เวลาที่เอาไปทำขายเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าตลาดเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดว่าตลาดแบบ ปกติทั่วไปก็จะเป็น4ชิ้นนะครับผม ขายง่ายนะครับ4ชิ้นนะครับ
4 ชิ้น 6 ชิ้น
4 ชิ้น6ชิ้น2 ชิ้น
2 ชิ้น แล้วก็ 1 ชิ้นนะคะ
1 ชิ้นนะครับ ทาเนยแล้วเนาะลุยเลย
อันนี้เอาแบบไม่มีไส้นะคะ
ไม่มีไส้ใช่ไหมโอเค
จะมาใส่ไส้เนย
โอ้ย
ไม่มีไส้ก็ใส่ให้มันเต็มได้นะพี่ไก่นะใช่เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ไส้เติมลงไป
พูนใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้ามันไม่เต็มตักยากจริง
ถ้ามันอย่างเงี้ยตักงี้ได้ครับเดี๋ยวจะแนะนำ เอาตะเกียบออกเลย ถ้าอย่างเงี้ยพี่ตักงี้เลย เนี่ย เพิ่มนิดนึง อย่างเงี้ย โอเคไหมพอได้ไหม เอาไปใกล้ๆแล้วก็ตักได้
เอาให้ครบเลยนะคะใช่กี่หลุมไหม
กี่หลุม
6 หลุมมา
น่าจะได้ประมาณ6เนาะ
6หรือ8อ่ะเรา6ดูก่อนเดี๋ยวพอใส่ฝั่งนี้เยอะเดี๋ยวฝั่งนี้ไม่พอ <laughs> ถ้ามันเหลือๆค่อยเอามาเพิ่มนะครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้
สวัสดีนะครับผม
เรามาเรียนขนมไข่หน้ามองบนนะคะ
หน้ามองบนไม่ใช่หน้ายิ้มนะวันนี้หน้ามองบน
หน้ามองบนนะ
น
สวยงาม
ี่ ซ้อมแบบจับมือทำเลยนะครับ
อันนี้เป็นไส้เนยสดนะคะ
แต่
เนยสดก็จะใส่ได้2แบบนะคะ จะใส่ลงไปเลยหรือว่า
ใส่ทีหลัง
จะมาใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลังได้ใส่ก่อนได้ใส่พร้อมกับแป้งได้แล้วก็ใส่ทีหลังก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่พี่ไก่เองเนี่ยพี่ไก่บอกว่าพี่ไก่จะไปทำ หน้าไอ้ไส้เพิ่มไส้
อีกที
วิ ปปิ้งครีมจะตีวิปปิ้งครีมเองไหมครับ
ต้องเอาเข้าตู้เย็นนะคะใส่จริง
เข้าตู้เย็นจะได้แข็ง
ใส่2ลูกตรงนี้ก่อนนะ
ชอบส่วนตัว <laughs> พี่ก็ชอบกินวิปปิ้งครีมเป็นการส่วนตัวนะครับ นี่พี่ไก่พูดเองนะผมฟังพี่ไก่มานะครับท่านผู้ชม คือมันทำไม่ง่ายนะไอ้ทำมันทำไม่ยากนะท่านผู้ชมนะเพียงแต่ว่าเราอะ มาเรียนนี่เราก็มาฝึกฝนนะครับมาเรียนรู้วิธีการทำแป้งนะครับปั่นแป้งนะครับผมเสร็จแล้วก็มา
มีอีกไหม2ลูกนะ
เรียนรู้วิธีการใช้เตาอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็
มีค่ะ
อ่ะใช่ไหม
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะเดี๋ยวนะ
น่าจะได้ลูกเดียวฝั่งนี้
เพิ่มอีกนิด
<laughs> น่าจะ
ให้มันประกบกันนะคะฝั่งนี้
ขอดหม้อพอดีเลยใช่ ได้9ลูกรอบนี้ ปิดฝาปุ๊บกี่นาทีพี่ไก่
2 นาทีค่ะ
2 นาทีนะครับผม ปิดฝาไว
กลัวมันอันนี้ไง
<laughs> ชำนาญชำนาญนี่9ลูกนะ คือแบบเกือบเต็มเลยนะ
ผลงานนะ
2นาทีสุกนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมถ้าเกิดว่าเรา ทำแล้วพวกเราทำทีละหลายๆลูกเนี่ยเห็นไหมครับ50ลูกแป๊บเดียว
ใช่
ถ้าทำจริงๆนะครับแต่อันนี้เรามาเรียนบางทีเราก็หยอด2ลูกเริ่มจาก2ลูกเริ่มจาก4ลูกไปเรื่อยๆนะครับทดสอบไปเรื่อยๆจนกว่าจะชำนาญนะครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ชอบไหม
ชอบไหมพี่ไก่
ค่ะนุ่มดีค่ะ
แป้งนุ่มเนาะ
นุ่ม ครับ
ค่ะ
คือพี่ไก่เองก็ไม่เคยกินขนมไข่แบบของปอแก้วหรอกใช่ไหมครับแบบยังไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
นะครับผม
เคยไลน์มาถามทีว่าขายตรงไหนน้องเขาไม่ตอบ <laughs> ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้
น่าจะแบบเยอะเนาะ
อ่ามัน
อาจจะตอบไม่ทั่วถึง
เราไม่
ค่ะ
เป็นการแบบ
เจอถึง หรือไม่บางที add ไลน์มาบางทีอ่านไหม
ไม่แอด
ไม่ได้อ่านใช่ไหม
น่าจะเป็นในเพจมากกว่าใช่ไหมคะ
นั่นในเพจใช่ไหมครับ
มี add ไลน์มีเมื่อวันที่มันมานัดนะคะ
ในเพจ
ใช่
ใช่
นัดวันนัดเรียนไหนอะไรถ้าเกิดในเพจบางทีถ้าสั่งชิมอ่ะ มันไม่ค่อยมีนะมันต้องมากินที่ร้านส่วนใหญ่
เออ เออ แล้วบางอยู่ตรงไหนครับ
อยู่อะไรนะ หมู่บ้านไอปัญญาปาร์คปัญญาปาร์คอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอ อำเภอเมืองหมู่บ้านปัญญา
ปัญญาปาร์คอำเภอเมืองนะครับ
ค่ะ
อยู่ติดกับอะไรคะแบบใหญ่
ค่ะ ใหญ่ๆเหรอ หมู่บ้านเอเป็นสุขสวัสดิ์อะค่ะแต่เราไม่
แล้ว ไม่แล้วที่พี่จะไปทำขายหน้าหมู่บ้านนี่หมายถึงว่าตรงติดถนนใช่ไหมครับเป็น
ตรงถนนนะคะอย่างหมู่บ้านเนี้ยแล้วถนน
ต้องมาทำบูธขึ้นเองไหมครับหรือว่ายังไง
เดี๋ยวต้องดูอีกทีอะค่ะ
อ๋อ
อย่างอันนี้
ใครที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ
อ่าได้เดี๋ยวไปกินกัน
เห็นหน้าแม่ค้า
<laughs> คือแม่ค้านี่ไม่รู้ว่าจะทำบ้างหยุดบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แนวอินดี้
<laughs> แม่ค้าอินดี้นะ <laughs> พี่ไก่บอกว่าแม่ค้านี้แม่ค้าอินดี้นะทำทำทำหยุดหยุด <laughs> พอลูกค้าติดแล้วลูกค้าเคืองนะ
ส่วนท่านใดที่สั่งเตานะคะ ก็ติดต่อได้นะเพราะว่าอาจารย์ก็มีขายเตาแยกด้วยเยอะช่วงนี้
ครับ ใช่ ใช่
สอบถามมาเยอะมาก
อืม
หรือถ้าเกิดว่าเรียนสูตรก็ตามที่เพจนะคะ เดี๋ยวมีส่งรายละเอียดให้เนาะ
ทำให้เก็บเลย นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ลองแง้มดู โอ
2 นาทีผ่านไป
้ สวยงาม
สวยงาม
ต่อไปมาปั๊มหน้ากันเลยค่ะ
ปั๊มเลย
อ๋อปั๊มก่อนใช่ไหมคะ
ปั๊มก่อน ปั๊มก่อน ปั๊มเลย ปั๊มฝั่งนี้ก่อนได้อันนี้อันแรกเดี๋ยวเรากดทยอยไป
สีอันนี้สวยนะ
อันนี้พี่ไก่เขาออกแบบ เองนะครับว่าจะเอาปากไว้ตรงไหน <laughs> ก็ชอบตรงนี้ก็ชอบให้มันหัวล้าน
ของตัวอะไรเรายังจำไม่ได้ใช่ไหม
หรือจะตรงกลางก็ได้นะ
<laughs> ตัวอะไรยังจำไม่ได้ตัวการ์ตูน
ตัวเอเลี่ยนไหม
อ่ามันประมาณนั้น
ตัวการ์ตูนเอเลี่ยนอ่ะคล้ายๆเอเลี่ยนอ่ะ
ไอเนี้ยอะไรนะ
จำชื่อมันหนังเรื่องอะไรไม่รู้การ์ตูน
ที่ว่าหัวละล้านใช่ไหม
ใช่แล้วตัวจะขาวๆหัวล้าน
จำไม่ได้แล้ว
เหมือนพวกแดคูล่าไหมจำไม่ได้
The Lord of the Ring ไหมที่หายตัวได้อะ
ไม่ใช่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 
ที่เป็นผีอะ
เป็นการ์ตูนเลย
<laughs> กอลัมกอลัมอ่ะ
นี่คือเป็นการ์ตูน
สวยมากน่ามองตอน
ตัวหัวล้านๆ แปลกดี ก็สวยนะโอเคนะได้เลยนะเนี่ย
คือถ้าซื้อเครื่องปั๊มเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนหัวได้นะคะหมายถึงว่าเราอยากได้หน้าอะไรเพิ่มก็สั่งแยกนอกได้นะคะ
ปิดเลยปะคะเพราะว่าหมดแล้วเนาะ
ปิดเลยครับ
ปิดเลยค่ะปิดเลย
ปิดตรงไหนอันไหนอะคะ
ปิดเลย ใช่
ปิดให้มาอยู่ที่เลขศูนย์
มัน
ศูนย์
เลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะถอดให้
ตัว
เดี๋ยวผมบอก ตรงนี้
เอาตรงตรงองศา
อันนี้500นะอันนี้เราก็ต้องลดลงมาฟืบตรงนี้ให้มันเหลือ
อยู่แค่ 200
200ใช่ เสร็จปึ๊บ
เขา
ไหนล่ะจิ้มเลย
ค่ะ
เอาเล็กๆนี่ไปเอาฐานเล็กๆนี้ขึ้นไปเลยค่ะ ฐานเล็กขึ้นไปเลยให้จับเลยค่ะ คุณป๊าป๊า โอเค โอเค ขอไม้จิ้มหนึ่งอันให้ หมดยัง
ค่ะ
นี่สวยงาม perfect ค่ะ ปึ๊บ
อืม
อันนี้ซ้อนกันอยู่ไหม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันไม่พอนะคะ ได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
นี่
นี่
ทำได้นะพี่เนาะวันนี้เนาะ
สวยสวยทั้งข้างหน้าทั้งหลัง
ได้
ทำสวยแล้วเนี่ย
นะคะสวยไหม
ทำสวยทำสวยครับ โอเค นี่
โอเค วันนี้
โอเค
พี่ไก่เรียนแพ็กเกจที่2นะคะเรียนสูตรพร้อมเตาแล้วก็ได้ขนมกลับไปประมาณ100
คือสูตรหนึ่งมันทำได้50ลูกนะครับแต่ว่าเราก็กินด้วยอะไรไปด้วยก็ไม่รู้เหลือเท่าไหร่
<laughs> กินกินค่อนข้างเยอะนะ
คือ
ฝากร้านอีกทีนะ
ฝากร้านอีกทีหนึ่งนะครับคือวันนี้พี่ไก่เรียนแพ็กเกจที่2นะครับจะเป็นสูตรพร้อมเตานะครับผมซึ่งพี่ไก่เองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำขนมอยู่แล้วที่บ้านก็มีเครื่องตีแป้งเยอะเต็มไปหมด
อ่า ใช่
ของกล่องเกึ่งเต็มไปหมด <laughs> ทีเนี้ยฝากร้านนิดนึงนะครับพี่ไก่จะขายอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะบอกท่านผู้ชมนะครับพี่ไก่
อยู่โครงการปัญญาปาร์คนะคะ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
อำเภอเมืองลำปางค่ะแต่ว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะเปิดค่ะ
ครับผม ครับผมก็ต้องไปทำบูธทำอะไรทำป้ายทำอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตรงถนนเส้นนั้นน่ะที่คนวิ่งไปวิ่งมาชื่ออะไรตรงแถวที่คนจะมาซื้อขนม
ถนนลำปางแม่ทะ
ถนนลำปางแม่ทะใช่ไหมครับตรงนั้นอยู่ในเมืองเลยเนาะใช่ไหมพี่
ค่ะ อยู่
ออกจากเมืองนิดนึง
ออกจากเมืองนิดนึง
ออกจากเมืองนิดนึงนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงก็ได้เจอแน่นอนแหละเดี๋ยวถ้าพี่ทำร้านเดี๋ยวถ้าพี่ทำร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่ง
หมดปลั๊กยังคะ
location มาให้อาจารย์เดี๋ยวจะโพสต์ให้ว่ามีขาย
ค่ะ ค่ะไปค่ะ
นะ ทำสวยๆนะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้ทำได้นะพี่เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ทำได้ถ้าทำไม่ได้อะไรยังไงหรือติดขัดอะไรยังไงก็โทรมาไลน์มาเลยนะครับแต่ถ้าติดขัดปัญหาจริงให้ไลน์ให้โทรมาจะเร็วที่สุดนะครับผมยังไงวันนี้นะครับผมกับพี่ไก่ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขนมสวยมากสวยจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่สวยมาก
พี่ไก่ฝีมือมากเลยวันนี้ ฝีมือจริงทำรอบสองก็สวยแล้วอ่ะ <laughs> โอเคบ๊ายบายครับท่านผู้ชมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะโอเค
บ